ครับ
ไปค่ะไปต่อกันที่ฝั่งของ ManchesterUnited เห็นบอกว่าวันนี้ทุกคนแบบตกใจพาดหัวเราพาดหัวอะไรไปหรอ
บ
บรูโน่
รูโน่อาจจะลาแมนยูซีซัมเมอร์หน้า
อ๋อเตรียมถอดใจอย่างเงี้ยเหรอทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ คือ ถ้าตามข่าวก็ถ้าไล่เรียงไทม์ไลน์ซัมเมอร์ที่ผ่านมามันก็อีลุงตุงนางนิดหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็บรูโน่เองก็ตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในซาอุดิอาระเบียนะครับที่พร้อมจะทุ่มเงินมหาศาลแต่เจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดแล้วก็เลือกอยู่กับยูไนเต็ดต่อไป
ค่ะ อื ม ค่ะ
ล่าสุดนะครับก็เป็นสื่อจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับรายงานว่ายูไนเต็ดก็ยังไม่ตัดความเป็นไปได้นะครับในการปล่อยตัวมิดฟิลด์ทีมโปรตุเกสนะครับทีมชาติโปรตุเกสออกจากทีมหลังจบซีซั่นนี้นะหากว่ามีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามานะครับคือแน่นอนระดับบรูโน่
อืม ค่ะ
ซาอุสนทุกซัมเมอร์อยู่แล้วนะครับดีไม่ดีเดี๋ยวมกราถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยดีเนี่ยจะติดต่อมาอีกด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นการทุ่มเงินอันนี้วิเคราะห์เฉยๆนะ
อืม
ว่าอาจจะเป็นการทุ่มเงินที่แมนยูไนเต็ดอาจจะปฏิเสธไม่ได้หรือเปล่า
ค่ะโอ
นะครับผมนึกออ้กไหมคล้ายๆกรณีซาร่า
อ่า
แต่ซาร่าปฏิเสธไงมาลิเวอร์พูลด้วยซาร่าด้วย
อ่า ใช่แต่กรณีนี้แมนยูอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเออก็ถ้าเกิดได้ตังค์มาเยอะๆก็ยอมปล่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ไม่แน่นะครับผมแต่ว่าสัญญาของบรูโน่เนี่ยนะครับยังอยู่ถึงปี
ก็ไม่แน่อืม
2027 แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าบรูโน่ไม่น่าไป
ค่ะ อืม
แก เป็นประเภท ที่น่าจะไม่ยอม
อ่า
คือถ้ามันไม่ดีก็ยังไม่ไปแต่ถ้ามันดี อาจจะไป
อ่า
นึกออกไหม
ค่ะ
นะครับผมว่าประมาณนี้นะครับสำหรับบรูโน่แฟนๆคิดว่าไงกัน
อืม
ส่วนตัวคิดว่าถ้าไม่ดีไม่ไป
อืม
จะอยู่ยันนู่นแหละ 2027 แต่ถ้าสถานการณ์ดี
อ่า
ในซีซั่นนี้แกอาจจะไปหาความท้าทายใหม่
ค่ะ
นะครับอะไรประมาณนี้
อืม
ส่วน เรื่องเงินเรื่องทองของแมนยูไนเต็ดนะครับก็ต้องบริหารให้ดีนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดอย่างที่ทราบกันว่าเหลือเพียง2รายการ อ่านไปก็เศร้าไป <laughs> เหลือเพียง2รายการเท่านั้นครับคุณผู้ชมพรีเมียร์ลีกและ FA คัพนะครับหลังจากที่แพ้กริมสบี้นะครับตกรอบคาราบาวครับรอบ2ไป
อืม
พักใหญ่แล้วนะครับผมก็ขาดรายได้นะครับล่าสุดเดอะซันครับก็รายงานว่าเซอร์จิมเนี่ยเตรียมแผนเพิ่มรายได้เข้าทีมด้วยการจัดเกมกระชับมิตรช่วงกลางสัปดาห์ครับด้วยการเจอกับทีมที่พลาดโควต้าทั่วยุโรปซีซั่นนี้ด้วยกัน
ค่ะ
นะครับทั้งเอซีมิลานแอร์เบไลป์ซิกนะครับลาซิโอรวมถึงเซบีย่าเป็นการหารายได้เข้าสโมสรแทนที่จะปล่อยเวลาว่างให้ล่วงเลยไป
อืม
นะครับผม เดอะซันเนี่ยรายงานเพิ่มเติมด้วยนะครับบอกว่ายูไนเต็ดอาจจะจัดเกมกระชับมิตรขึ้นที่ตะวันออกกลาง
อ๋อ
เนื่องจากการบินไปทัวร์เอเชียและสหรัฐอเมริกาในช่วง pre-season เนี่ยนะครับมีรายงานว่าทำรายได้เกินกว่า 16 ล้านปอนด์ครับ
โอ้โฮ
โหไม่กี่วันเองเนาะ
อืมได้เงินมหาศาลเลยนะ
ใช่นะครับก็นอกจากนี้ครับอโมริมเองก็อาจจะใช้เวลาว่างในซีซั่นนี้พาทีมบินไปเข้าแคมป์ในตะวันออกกลางนะครับหรืออัลกาฟ
อืม
ประมาณนี้นะครับเพื่อฟิตซ้อมแล้วก็ ติวเข้ม อ๋ออัลกาฟนี่อยู่
อ๋อ
ทางตอนใต้ของโปรตุเกสขอบคุณมากนะครับผมก็งงอยู่มันที่ไหน
มันอยู่ตรงไหนใช่ไหม
นึกชื่อไม่ออกนะครับผมอาจจะไปดูไบหรือทางตอนใต้ของโปรตุเกส
<chuckles> อืม
อะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับหนีฝนหนีหนาว
อืม
ใช่เพราะว่าช่วงที่เขา
ใช่บางทีเขาก็ไปดูไบแบบอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันเหมือนแบบได้แบบ
ใช่
ได้
ได้แดด
แดดได้อะไรด้วยอะ
ได้แดดได้แดดนะครับซ้อมเต็มที่หน่อยนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับแฟนๆที่อยากจะฟัง การวิเคราะห์ถึงเบนจามินเชสโก้นะครับเพราะว่าวันก่อนเนี่ยนิกิบัตบอกว่า
มี เทสโก้อืม
กลัวจะเป็น new ฮาลัน
เออใช่
กลัวจะเป็น new ฮอยลุนไม่ใช่ฮาลัน
<chuckles> นิวนิว
new ฮอยลุน
นิวฮารันนี่น่าจะดี
แต่ว่าทางด้านเรเน่ออฟเฮาเซอร์ครับอดีตโค้ชของซาบวกเนี่ยมั่นใจครับว่าภายใน 1-2 ปีครับเบนจามินเชสโก้นะครับก็จะพัฒนาศักยภาพของตัวเองเนี่ยไปเทียบเท่าเออร์ลิงฮาลันครับ ซูเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นอดีตลูกทีมของเขาเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ออฟเฮาเซอร์เนี่ยนะครับเคยทำงานที่ซาลบวกระหว่างปี 2016 ถึง 2022 แล้วก็ได้ร่วมงานกับนักเตะทั้งสองคนด้วยนะครับ แน่นอนครับสัปดาห์นี้ครับจะเป็นการดวลกันของแมนเชสเตอร์สีแดงกับแมนเชสเตอร์สีฟ้านะครับผมก็เป็น
อืมโอ้ วันเสาร์ปะหรืออาทิตย์
วันอาทิตย์
โอ้
นะครับผมวันอาทิตย์นี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่า
อาทิตย์
ระหว่างฮาลันกับนิวฮาลันนะครับของเรเน่ออฟเฮาเซอร์เนี่ยนะครับจะเป็นยังไง
อืม
<laughs> เมื่อวานนิวฮอยลุนวันนี้นิวฮาลันซะแล้ว
นิวฮารันนิวฮารันซะ
พรุ่งนี้นิวอะไรดี
นิวอะไรดีพอเถอะไอ้นิวนิวเนี่ยน่ากลัวเหลือเกิน
<laughs> โอนาน่าครับไปหน่อยเผื่อหลายคนคิดถึงนะครับ
อืม
นี่เหมือนเดินมาลาเชสโก้เลยนะ ล่าสุดครับนี่ครับถึงตุรกี
โอ้แฟนไปต้อนรับที่ตุรกีเขา
เรียบร้อยแล้วครับ
ตุรกีเขาขนาดนี้จริงๆนะคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยแล้วทุกทีมด้วย
ใช่ครับ
หูไปจำได้ไหมตอนนั้นคาริอูสไปตุรกีอ่ะ โอ้โหสนามบินแทบแตก
ใช่
ไปรับกันเต็มที่เลยและนี่โอนาน่าเดินทางไปถึงแล้ว
ถึงแล้วครับด้วยสีหน้าสีตาที่อาจจะ jet lag นิดนึงนะครับผม
ตาบวมเหมือนนี้เนี่ยเมื่อวานป่ะ jet lag แหละ
ก็มึนๆงงๆนะครับเปิดตัวก็ไม่ได้มีอะไรครับมี เต็มมันเขาเรียกว่าอะไรเรียบง่ายก็คือหยิบมือถื
หน้าตาเต็มใจไปมากเลยอ่ะ
อขึ้นมานะครับเปลี่ยนหน้าจอล็อกของ
เออ
iPhone อ่ะ
อ่า
เปลี่ยนจาก Manchester United เป็น Trabzonspor
อ๋อ
นะครับผมก็เขาจะรับผิดชอบค่าเหนื่อยทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
สำหรับ โอนาน่านะครับก็คือ ไอ้ที่มีข่าวว่าโดนหักจากแมนยูไนเต็ดก็ไม่ต้องโดนหักแล้วไปตุรกีก็ได้เต็มๆนะครับก็อาจจะสมใจอยากของเขานั่นเอง
อืมอืมอืม ค่ะ
นะครับ นี่โอเคก็ขอให้โชว์ฟอร์มดีๆนะครับแล้วก็ซัมเมอร์หน้ามีคนยื่นซื้อตัว
อืม ค่ะ
จะได้ขาดทุนไม่เยอะ
แต่ว่าก็ยังดีที่มีที่ไปแหละลองคิดดีว่าเกิดสมมติแบบช่วงนั้นมันไปไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย
นะครับ ใช่ นี่คือผู้รักษาประตูที่ค่าตัวแพงติด
นั่งแล้วมัน
top five ของโลกนะฮะคุณผู้ชม ผมบอกไว้เท่านี้แล้วกัน
พูดเจ็บไหมที่พูดเนี่ยเจ็บไหม
เจ็บปวดมากๆ
<laughs> ถามหน่อยว่าพูดแล้วเจ็บไหม
<laughs> เจ็บปวดเจ็บปวด
อ่ะ